ค่ะสำหรับหัวข้อแรกในวันนี้นะคะ จะเป็นการบรรยายในหัวข้อ การดูแลนักสู้ตัวน้อยให้ปลอดภัยค่ะ ซึ่งวิทยากรที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ คุณพจนีด่านดำรงรักษ์ผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง การดูแลเฉพาะกลุ่มเด็กโรคมะเร็งค่ะ และท่านที่สองค่ะ คุณอาลีวงแดง พยาบาลหน่วยโรคมะเร็งในเด็กค่ะ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นก็มาพบกับการดูแลเด็กๆโรคมะเร็งกันก่อนเลยนะคะสำหรับเด็กๆโรคมะเร็งหรือว่านักสู้ตัวน้อยนะคะ ที่สำคัญของเรานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการรักษานะคะโรคมะเร็งในเด็กนะคะ ก็มีการรักษาด้วยวิธีการต่างๆ มากมาย แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการให้ยาเคมีบำบัดนะคะ การให้ยาเคมีบำบัดในเด็กนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือในเรื่องของการกดการทำงานของไขกระดูก ก็คือจะทำให้เม็ดเลือดต่างๆในร่างกายของเด็กๆนะคะ มีจำนวนที่ต่ำลงได้นะคะ เม็ดเลือดที่สำคัญนะคะ ตัวแรก เม็ดเลือดที่สำคัญตัวหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของเม็ดเลือดขาวนะคะ เด็กๆนะคะ ที่ได้รับการรักษานะคะ จะมีภาวะเม็ดเลือดขาวที่ต่ำกว่าปกติได้นะคะ เม็ดเลือดขาวเปรียบเสมือนกับทหารฆ่าเชื้อโรคนะคะ เป็นทหารป้องกันด่านหน้าของร่างกาย เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเกิดขึ้นนะคะ ทหารเหล่านี้นะคะ ก็จะออกมาต่อสู้กับเชื้อโรค ในภาวะปกตินะคะ เด็กๆจะมีเม็ดเลือดขาวที่เพียงพอนะคะ ที่จะป้องกันการติดเชื้อนะคะ เชื้อโรคเหล่านี้ต่อสู้กับเม็ดเลือดขาวไม่ได้ เชื้อโรคเหล่านี้ก็ตายไป แล้วก็ไม่ทำให้เด็กๆป่วยนะคะ หรือว่าเกิดการติดเชื้อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เม็ดเลือดขาวเหล่านี้มีจำนวนน้อยลง โดยเฉพาะในช่วงที่รับการรักษานะคะ โดยเฉพาะยาเคมีบำบัด และโดยเฉพาะในกลุ่มโรคมะเร็งเม็ดเลือดนะคะ เด็กๆเหล่านี้อาจจะมีเม็ดเลือดขาวที่ค่าปกติอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น เซลล์นะคะ ลดลงเป็นในหลักพัน หรือว่าหลักร้อย หรืออยู่ในหลักหน่วยก็ได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็พบว่าเด็กๆเราก็อาจจะไม่มีเม็ดเลือดขาวในร่างกายเลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆนะคะ รับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายไป ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ แล้วการติดเชื้อก็เป็นการติดเชื้อที่สำคัญที่อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตของเด็กๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเชื้อโรคต่างๆจะเข้าสู่ร่างกายเด็กๆได้อย่างไรได้ทางไหนบ้างคะคุณอารี
ก็สำหรับ ทางที่เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายของคนเรานะคะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กๆเนาะก็จะมีทางหูคอจมูก แล้วก็ทางปากได้เนาะทีนี้เนี่ย
ที่เจอบ่อยที่สุดน่าจะเป็น
ที่เจอบ่อยที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นโรคของระบบทางเดินหายใจนะคะ โดยเฉพาะเชื้อไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอสวี
อืม
นะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์
อ่า
A สายพันธุ์ B เนาะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยที่กำลังระบาดในโรงเรียนเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กประถมเนี่ยก็จะเป็น ไข้หวัดใหญ่ชนิดอะดีโนไวรัสนะคะ
อ่าตอนนี้กำลังมาเลยนะคะหลายๆคน่ติดตามในเรื่องของข่าวสารก็อาจจะเห็นได้นะคะว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆถึงแบบป่วยกันค่อนข้างเยอะแล้วเด็กๆของเราเป็นยังไงคะคุณอาลีเป็นกลุ่มที่
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ เด็กๆของเราเนี่ย เป็นกลุ่มที่แบบเสี่ยงสูงเนาะมีเม็ดเลือดขาวในร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ
อ่า
เนื่องจากว่าได้รับยาเคมีบำบัดเนาะทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาเด็กๆออกสู่แหล่งชุมชนนะคะ
ค่ะ
ก็จะสามารถเนี่ยทำให้เด็กในกลุ่มนี้ติดเชื้อได้ง่ายกว่าเด็กๆทั่วไปหรือว่าใช่โดยโดยเฉพาะเด็กที่กลุ่มเม็ดเลือดขาวต่ำนี้นะคะ
ง่ายกว่าผู้ปกครองด้วย ต้องทำยังไงคะเวลาออกนอกบ้านเด็กๆนี้
ก็ ก่อนออกจากนอกบ้านนะคะ เราจะต้องเตรียมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยให้เด็กๆเนาะผู้ปกครองทุกคนก็ต้องผูกแมสรวมถึงเด็กๆทุกคนก็ต้องผูกหน้ากากอนามัยอันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะก็คือคำแนะนำก็คือให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้านนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในภาวะปกตินะคะ
ค่ะ
และตอนนี้มีสถานการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้น
ตอนนี้สถานการณ์นี่ไม่ปกติเลยเพราะว่าฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม
อ้าวเฉลยซะแล้วว่าจะถามนะคะผู้ฟังสักหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์เกี่ยวกับอากาศอะไรที่ดังแหมคุณอาลีเฉลยซะแล้ว
สอง ค่ะ อ่า อ่าอันนี้ก็เฉลยไปแล้วเนาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่กำลังเป็นข่าวคึกโครมอยู่ในประเทศเราตอนนี้นะคะ
กำลังบูม
ซึ่งเราไม่ควรจะออกไปในที่โล่งแจ้งเนาะโดยเฉพาะกลุ่มที่แบบเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะ
ก็เด็กๆกลุ่มนี้มีความเสี่ยงใช่ไหมคะตัวพีเอ็มสองจุดห้า
ใช่ ใช่มีความเสี่ยงสูง
มีปริมาตรเป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเลกุลค่อนข้างเล็ก
โมเลกุลค่อนข้างเล็ก
เข้าสู่ร่างกายลงไปลึกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเข้าไปสู่ปอดแล้วเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยโดยที่แบบเป็นโรคปอดเรื้อรังได้เลยทีเดียวนะคะ
เกิดการเจ็บป่วยได้ อืม
ทีนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าใครมีแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าดูข่าวนะ เราสามารถวัดระดับคุณภาพของอาอากาศได้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเป็นแบบในกลุ่มของอาสีเขียวแสดงว่า
หน้าจอด้านหน้าเลยนะคะ
อาจอด้านหน้านะคะขึ้น
แบ่งความเสี่ยงต่างๆนะต่อการเกิดการเจ็บป่วยออกเป็นสีเขียว
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าคุณภาพอากาศตอนนั้นเนี่ยใช้ได้ เราสามารถที่จะออกไปเดินเล่นนอกบ้านได้นะคะแต่
แต่เด็กๆต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะ
อ่าใช่แต่ใน ในเด็กๆกลุ่มเราที่เม็ดเลือดขาวต่ำจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากอนามัยเสมอเมื่อออกนอกบ้านเนาะรวมถึงถ้าคุณภาพอากาศเป็นสีเหลืองอย่างที่โชว์ในหน้าจอนะคะ
ในกลุ่มมะเร็ง ค่ะ
ก็แสดงว่ามีปริมาณของอากาศเนี่ยมีฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยปะปนในอากาศมากขึ้น ผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆก็ควรระวังมากขึ้นนะคะ และก็ตอนนี้ที่เป็นข่าวครึกโครมอยู่ในประเทศเรา
เข้าสู่สี
เข้าสู่สีส้มนะคะ ซึ่งสีส้มเนี่ยก็คุณภาพอากาศเริ่มแย่มากๆและเราก็ไม่ควรออกจากพื้นที่ที่เป็นอาคารปิดมิดชิดเนาะรวมถึงถ้ามันเข้าสู่สีแดงเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่า
อ่า
ทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กนะคะ ไม่ควรที่จะออกนอกตัวอาคารหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งเลยเนาะ
อ่าใช่ค่ะ ก็ถ้าดูตามข่าวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ออนไลน์เนาะข่าวออนไลน์ หรือว่าดูทางหน้าในเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าอากาศเป็นในกรุงเทพมหานครเป็นสีส้มเกือบทุกเขตนะคะ ถ้าวันนี้นะคะในช่วงเช้าลองเปิดดูนะคะ ก็พบว่ามี สภาพอากาศนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ในระดับสีแดงอยู่บางเขตแล้วด้วยนะคะ ณ ตอนนี้ถ้าเราหันหลังกลับไปมองนะคะ นอกอาคารของเราเราก็จะเห็นนะคะร่องรอยของการฝุ่นนะคะ ฝุ่นจำนวนมากที่แบบว่าตกลงมาจนถึงท้องถนนแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่คุณอารีบอกก็คือว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ และของดในเรื่องของการออกนอกสถานที่หรือว่าออกนอกตัวอาคาร โดยปกติถ้าไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เด็กๆสามารถออกไปเดินเล่นขี่จักรยานภายนอกบริเวณบ้านได้ แต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็ขอเน้นย้ำว่าให้ดูแลให้ปลอดภัยโดยการป้องกัน แล้วก็ทำกิจกรรมภายในบ้านไปก่อนนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่นอกน่ะอยู่ภายใน บ้านหรือว่าภายในโรงพยาบาลต่างๆ นี่เดี๋ยวในชั่วโมงถัดไปจะมีคุณพยาบาลนะคะ มาแนะนำให้ให้กับทุกๆคนได้ทราบว่าจะมีกิจกรรมแบบไหนที่เหมาะสมกับเด็กๆบ้างนะคะคราวนี้ในเรื่องของหน้ากากอนามัยก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเด็กๆเนี่ยสามารถใส่หน้ากากอนามัยได้ทุกวัยหรือเปล่านะคะ ในส่วนของเด็กที่เล็กมากๆนะคะ อย่างเช่นเด็กๆนะคะและเกิดจนถึงหนึ่งปีนะคะ ในเรื่องของระบบทางเดินหายใจอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงพอนะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่หน้ากากอนามัยให้เด็กที่ต่ำกว่าหนึ่งปีเนี่ยเวลาเกิดการอุดกั้นหรือว่าหายใจลำบากเนี่ยเด็กๆไม่สามารถที่จะดึงหน้ากากออกให้พ้นจากหน้าตัวเองได้นะคะ ดังนั้นในเด็กกลุ่มนี้ที่น้อยกว่าหนึ่งปียังไม่แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ก็อาจจะเป็นอันตรายมากกว่า ถามว่าจะดูแลยังไงนะคะ ในช่วงที่จะต้องมาเจอคนเยอะๆนะคะ ก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างนะคะ แต่ละคนหรือว่าระยะห่างจากกลุ่มคนอื่นๆประมาณสองเมตร ถ้าทำไม่ได้อย่างเช่นพาเด็กๆมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นในเรื่องของรถเข็นก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรถเข็นที่ผู้ปกครองใช้กันอยู่นะคะ รถเข็นเด็กแล้วก็ทำแบบเป็นคล้ายๆกับผ้าคลุมหรือว่าเป็นพลาสติกคลุมให้นะคะ อันนี้ก็ใช้ตั้งแต่สมัยโควิดกำลังโด่งดัง ซึ่งปัจจุบันโควิดก็ยังคงแอบซ่อนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ได้ แต่ถ้าหากว่าปิดคลุมจนมิดชิดขนาดนี้นะคะ แนะนำว่าให้ปิดคลุมเฉพาะบางช่วงเวลา แล้วก็ในช่วงที่ปลอดคนก็สามารถเปิดตัวพลาสติกออกได้ แล้วก็ที่สำคัญก็ดูในเรื่องของอากาศที่ถ่ายเทภายในด้วย อาจจะติดในเรื่องของพัดลมตัวเล็กๆนะคะ ภายในรถเข็นเด็กอันนี้ได้นะคะ แล้วถ้าเด็กโตขึ้นหนึ่งปีล่ะคะคุณอาลี
ถ้าในกรณีเด็กที่โตขึ้นหนึ่งปี เขายังไม่ได้เข้าใจมากในการใส่หน้ากากอนามัยหรือยังไม่เข้าใจในคำสั่งสั้นๆได้ เราอาจจะฝึกเขาตั้งแต่อยู่ในบ้าน ซึ่งใช้เวลาระยะสั้นๆนะคะ ในการฝึกใส่แมสอาจจะเป็น ห้า นาทีแล้วเพิ่มเป็น สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เขามีความเคยชินแล้วก็ไม่ต่อต้านเรา แต่ว่าถ้าในกรณีเด็กสองขวบสามขวบขึ้นไปเนี่ยเขาเริ่มที่จะรู้คำสั่งสั้นๆได้แล้ว
ค่ะมากกว่าสองปี
หรือว่าเข้าใจในข้อมูลสั้นๆได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่สามารถอธิบายสั้นๆ หรือว่าทำเป็นภาพการ์ตูน ซื้อการ์ตูนมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเขาถึงจะต้องใส่แมสนะคะ หรือว่าเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปทำอันตรายอะไรเขาเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องต้องหาเวลาที่ฝึกเขาก่อนที่เขาจะออกนอกบ้านนะคะ
ค่ะช่วงแรกก็อาจจะแบบทุลักทุเลกันนิดนึงนะคะบอกว่าเดี๋ยวใส่เดี๋ยวดึงเดี๋ยวใส่เดี๋ยวดึงเพราะว่าเขาเริ่มมีความสามารถในการดึงหน้ากากได้แล้วนะคะก็ใช้ความถี่นะคะในการเข้าหานะคะเด็กๆเหล่านี้นะคะและที่สำคัญตัวผู้ปกครองต้องต้องใส่เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ความถี่ ตัวผู้ปกครองต้องใส่เป็นตัวอย่างด้วยรวมถึงคุณปู่คุณย่าคุณอาคุณยาย ทุกคนต้องใส่แมสเป็นตัวอย่างไม่งั้นเนี่ยเด็กก็จะต่อต้านว่าทำไมเขาใส่อยู่คนเดียว
อ๋อใช่ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยผู้ปกครองสำคัญนะคะก็ดูแลให้บุตรหลานของท่านเนี่ยฝึกใส่หน้ากากอนามัยในช่วงอายุที่มากกว่าสองปีนะคะสามารถฝึกได้แล้วนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ถัดมานะคะในเรื่องของการติดเชื้อนะคะแหล่งติดเชื้อที่สามารถนำเข้าสู่ร่างกายได้อีกแหล่งหนึ่งก็คือในเรื่องของผิวหนังนะคะผิวหนังถ้าผิวหนังทั่วไปนะคะไม่มีบาดแผลก็อาจจะไม่ค่อยมีความเสี่ยงนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บาดแผลเกิดขึ้นนะคะกับเด็กๆของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเดินเล่นอยู่ไปเฉี่ยวขอบโต๊ะล้มทับโต๊ะล้มทับอุปกรณ์ต่างๆเกิดแผลเกิดขึ้นผู้ปกครองตกใจไหมคะ ตกใจนะคะเอ๊ะถ้าทำยังไงคะล้างแผลก่อนเลยนะคะอย่างแรกนะคะการล้างแผลเนี่ยล้างยังไงก็ล้างด้วยน้ำสบู่ก็ได้นะคะก็ถูนะคะบริเวณแผลก็จะทำความสะอาดได้แต่ถ้ามีน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะภายในบ้านก็สามารถใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะคะทำความสะอาดแผลให้กับเด็กๆได้แต่ถ้าที่บ้านมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์คุณอาลีทาไปปืด
ทาไปปุ๊บเป็นไงคะแสบแผลอ่า
ร้องลั่นบ้าน ค่ะก็ถ้าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ก็อาจจะแสบแผลได้นะคะในบ้านอาจจะมีเบตาดีนนะคะใส่แผลสดนะคะทำแผลเช้าเย็นนะคะแผลแห้งดีไม่มีปัญหานะคะก็สามารถสังเกตอาการอยู่ที่บ้านไม่ยังไม่จำเป็นต้องพามาพบแพทย์นะคะแต่ถ้าในกรณีใดๆก็ตามนะคะมีไข้ขึ้นเด็กๆนะคะโรคมะเร็งนะคะได้มีไข้ขึ้นเกินสามสิบแปดองศานะคะในเด็กเราขอใช้เป็นสามสิบแปดองศาเซลเซียสเลยนะคะที่จะต้องนำมาโรงพยาบาลทันทีไม่ว่าจะมีอาการอื่นๆหรือไม่มีก็ตามนะคะเด็กๆควรจะได้รับการตรวจประเมินนะคะว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ณตอนนี้มีความปลอดภัยดีหรือเปล่านะคะเมื่อได้รับการตรวจแล้วถ้าคุณหมอบอกว่าเด็กๆปลอดภัยดีให้กลับบ้านไปสังเกตอาการต่อได้นี้เราก็โอเคนะคะแต่ถ้ามีความจำเป็นจะต้องให้ยาฆ่าเชื้ออยู่หรือต้องนอนโรงพยาบาลการประเมินอย่างรวดเร็วการพาเด็กมาอย่างรวดเร็วนะคะก็นอนไม่กี่วันค่ะพอหายดีเราก็กลับนะคะมาเร็วเคลมเร็วนะคะคุณอาลีแล้วก็ในเรื่องของบาดแผลนะคุณอาลีมีอะไรจะเสริมไหมคะ
นอกจากนี้เนี่ยเด็กๆตัวน้อยของเราเนี่ยนะคะยังมี แผล
อุปกรณ์ใช่ไหมคะ
อุปกรณ์ที่ติดตัวไปก็คือจะเป็น central line นั่นก็คือ Hickman หรือว่า PICC line นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องระวังเปียกที่แผลเนาะรวมถึงความสกปรกของแผล คุณพ่อคุณแม่จะต้องทำแผลทันที เมื่อแผลเปียกชื้น หรือว่าแผลสกปรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะต้องระวังต้องตรวจบริเวณแผลเนาะว่ามีบวมแดง หรือว่ามีหนองหรือเปล่าเนาะรวมถึงมีแผลแฉะชื้นหรือเปล่า ถ้ามีกรณีอย่างนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะมาโรงพยาบาลก่อนวันนัดเนาะค่ะ
ค่ะนอกจากไข้นะคะอาการแสดงของการติดเชื้อก็ควรจะพามาพบแพทย์เช่นเดียวกันนะคะคราวนี้นอกจากในตัวของผิวหนังที่จะทำให้เกิดแหล่งติดเชื้อแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญอวัยวะของเราอวัยวะหนึ่งที่สามารถนำพาเชื้อโรคจากทุกๆที่เข้าสู่ตัวเองได้นะคะนั่นก็คือมือนะคะมือนะคะเป็นอวัยวะที่สามารถนะคะนำเชื้อที่แพร่จากคนอื่นเข้าสู่ตัวเราหรือนำเชื้อที่จากเราไปสู่คนอื่นได้จากการสัมผัสต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะมีคนที่เป็นหวัดนะคะมีเชื้อไวรัสต่างๆนะคะจามใส่นะคะแล้วก็ป้ายไว้ตามสิ่งแวดล้อมต่างๆแต่เราเอามือของเราไปสัมผัสนะคะและหลังจากนั้นเราก็เอาไปรับประทานอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำนำพาเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ตัวเราหรือว่าตัวเด็กๆได้นะคะดังนั้นการล้างมือก็เป็นการสำคัญอย่างหนึ่งที่จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้ด้วยนะคะการล้างมือประจำทำสม่ำเสมอทำบ่อยๆทำให้ชินนะคะก็จะเป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยป้องกันในเรื่องของการติดเชื้อได้ดีนะคะวิธีการนะคะอย่างภาพนะคะตามตามสไลด์ที่ให้ดูในจอมอนิเตอร์ก็จะเห็นว่ามีวิธีการล้างมือนะคะที่ถูกต้องนะคะทั้งหมดเนี่ยหกวิธีด้วยกันนะคะก็เป็นของรามาธิบดีเราเองนะคะอย่างแรกคือล้างฝ่ามือล้างให้ทั่วนะคะล้างตามซอกมือนะคะตามเล็บนะคะแล้วก็อุ้งมือเขาบอกว่าอุ้งมือเนี่ยล้างให้ถึงลายนิ้วลายมือไปเลยนะคะเพราะบางทีลายมือลึกนะคะซ่อนเชื้อโรคอยู่ไว้ก็ได้นะคะหัวแม่มือนะคะนิ้วโป้งข้อมือต่างๆนะคะฟอกให้สะอาดนานอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะฟอกน้ำสบู่นะคะฆ่าเชื้อทั้งแบคทีเรียทั้งเชื้อราได้ด้วยนะคะก็มีก่อนหน้านี้ในช่วงที่โควิดเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าให้ร้องเพลงช้างจนครบสองนาทีเพลงช้างหนึ่งรอบนะคะในสมัยก่อนอาจจะรู้จักใช่ไหมคะช้าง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 นะคะช้างกี่ตัวนะคะก็ไปนับกันนะคะว่าในเพลงนี้มีช้างกี่ตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นการล้างมือที่ถูกต้องนะคะล้างให้ถูกต้องแล้วก็ล้างให้นานเพียงพอนะคะ คราวนี้มือสะอาดและ แต่ไปเอาสิ่งอย่างอื่นที่สกปรกเข้าร่างกายได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ มือเราสะอาดแล้วแต่ว่าเราก็สามารถหยิบอาหารที่ไม่สุกสะอาดเข้าสู่ร่างกายเราได้เนาะเราก็จะติด เชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารนะคะทำให้ปวดท้องท้องเสียได้
ติดเชื้อ
ซึ่งเด็กๆก็คงจะไม่ได้อยากจะมีอาการแบบนั้นเนาะเพราะจะต้องมาพบคุณหมอคุณพยาบาลก่อนวันนัด
อืม อ่า ใช่หลายๆคนบอกว่า
นะ อ่า
ไม่ไปหนูไม่ไปโรงพยาบาลนะคะ ไม่รู้ว่ากลัวคุณพยาบาลหรือกลัวคุณหมอนะคะ ก็อาจจะมีกิจกรรมเยอะนะคะ ที่โรงพยาบาลดังนั้น เราก็จะบอกเด็กๆว่าดูแลในเรื่องของความสะอาด ป้องกันการติดเชื้อจะได้ไม่ต้องมาพบเจ้าหน้าที่ที่นี่บ่อยๆนะคะ
แล้วก็
คราวนี้อาหารแบบไหนที่เหมาะสมนะคะคุณอาลี
อาหารที่ที่เหมาะสมก็คือจะต้องปรุงสุกสะอาดใหม่ แล้วก็หลังปรุงเนี่ยไม่ควรจะตั้งทิ้งไว้เกินสองชั่วโมงเนาะ ถ้าเกิดว่าเกินสองชั่วโมงแล้วทิ้งไปเลยเออคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะคะ
ต้องทิ้ง ค่ะ อาอาจจะเริ่มมีเชื้อโรค landing ลงไปในอาหารนั้นนะคะ แล้วก็รับประทานโดยไม่รู้ตัว
ใช่
จังหวะไม่ดีโบ๊ะบ้านะคะ ตอนนั้นเม็ดเลือดขาวต่ำมาก จริงๆไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะคนท่านอื่นที่รับการรักษาแล้วก็มีภาวะเม็ดเลือดต่ำได้เนี่ยก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
อาหารปรุงสุกจากวิธีไหนได้บ้างนะคะ
อาหารที่ปรุงสุกเนี่ยควรจะปรุงจาก เตาเตาเตาแก๊สที่ใช้พลังงานความร้อนเนาะ
ความร้อนสูง
ซึ่งเราสามารถต้มทอดผัดหรือว่านึ่งได้เลยนะคะ
แกงได้ไหมคะแกง
แกงได้ด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่เอาเผ็ดเนาะเพราะว่าเด็กเด็กบางคนจะมีแผลในปาก
ต้มผัดแกงทอดนึ่ง อ่าถ้ามีแผลในปากกินเผ็ดไม่ได้แต่ถ้าไม่มีแผลในปากลูกชายทานได้ไหมครับอ่าน้องพยักหน้าบอกทานได้แซบเลยนะคะก็อาหารรสจัดบางทีก็อนุญาตอยู่เหมือนกันนะคะแต่ต้องดูว่ามีแผลไม่มีแผลใช่ไหมคะ
อ่าไม่ควรทานเผ็ด ใช่ ทานได้ รวมถึงเราไม่ไม่แนะนำให้ใช้ไมโครเวฟในการอุ่นอาหารเนาะเพราะว่าระยะเวลาในการอุ่นเนี่ยก็คืออาจจะไม่เพียงพอที่จะในการฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ
อ่า สำคัญ อ่า อ่าใช่แบคทีเรียทนความร้อนไม่ตายนะคะดังนั้นไม่ปลอดภัยนะคะอาหารอันอย่างอื่นมีไหมคะต้มปิ้งย่างได้ไหมคะ
ก็ ปิ้งย่างนี่ก็ไม่ควรนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอาหารที่ผ่านการปิ้งย่างเนี่ยสุกพอหรือเปล่า
สุกไม่สม่ำเสมอเนาะอืม
ใช่สุกไม่สม่ำเสมอรวมถึงว่าเชื้อโรคที่อย่างเช่นหมูปิ้งเนี่ยที่อยู่ ข้างนอกอ่า
หน้าตาน่ากินมากหมูปิ้ง
ใช่อาจจะแบบ
มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
มีอ่าฝุ่นควัน
อ่า
ปนเปื้อนอยู่นะคะก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะดังนั้นก็งดปิ้งย่างหมักดองด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าและที่สำคัญ
รวมถึง เด็กเล็กๆของเราเนี่ยได้รับยาเคมีที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีความ
อ๋อใช่ต้องย้ำต้องย้ำ
มีความเข้มข้นของตัวยาที่แบบสูงอ่าค่อนข้างแรง
มีความอ่า อ่าตัวยาค่อนข้างแรงแล้วก็เม็ดเลือดต่ำต่ำต่ำราบเรียบนะคะเม็ดเลือดขาวในเด็กนะคะพบว่าไม่มีเลยก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ดังนั้นต้องระมัดระวังอย่างดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในของเด็กนะคะก็จะมีในเรื่องของนมนะคะ
นมใช่ค่ะ
นมที่เหมาะสมนะคะในการรับประทานก็คือนมที่ผ่านความร้อนสูงโดยกรรมวิธี ยู เอช ที หรือว่าการทำความร้อนสูงที่ทำให้แบคทีเรียทนความร้อนตายหมดดังนั้นจะเป็นนมเป็นน้ำผลไม้นะคะอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกว่างดผักผลไม้สดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล้างอาจจะไม่สะอาดเพียงพอสำหรับเด็กๆนะคะในเด็กเราของงดนะคะแล้วก็อาจจะไปทำเป็นปรุงสุกนะคะต้มผัดแกงทอดนึ่งถ้าผลไม้ต้มได้ไหมต้มได้กล้วยต้ม
ได้ต้มได้กล้วยต้มค่ะ
<laughs> บวชชีได้ไหมคะ
แต่บางบ้านอาจจะเอามะม่วงไปต้มด้วยก็ได้
อ่ามีเด็กอยากกินมะม่วงดิบเหมือนกันนะคะดังนั้นก็เด็กๆของเราก็เอามะม่วงไปต้มค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วลูกก็เลยบอกว่ามันไม่อร่อยวันหลังไม่กินแล้ว ไปกินน้ำผลไม้ ยู เอช ที แทน ไปกินน้ำผัก ยู เอช ที แทนนะคะได้นะคะ แต่ว่าของงดในเรื่องของพาสเจอไรส์ด้วยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์พาสเจอไรส์เนี่ยทำด้วยอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำ แบคทีเรียทนความร้อนยังไม่ตายอาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อหรือว่าเกิดท้องเสียในเด็กๆได้นะคะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ ยู เอช ที จะอยู่ในรูปแบบของกล่องมีวันหมดอายุที่ค่อนข้างยืนนานนะคะ ประมาณเป็น สาม เดือน หก เดือน หรือว่าเป็น หนึ่ง ปี แต่ถ้าผลิตภัณฑ์พาสเจอไรส์จะอยู่ในรูปแบบของขวดพลาสติกต่างๆนะคะ อาจจะต้องแช่เย็นเนาะมันมันจะนัวกว่าโปรตีนบางอย่างมันจะหลงเหลือก็จะอร่อยกว่า แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ดังนั้นเนี่ยต้องเลือกให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ แล้วก็อาหารอีกอย่างหนึ่ง
อาหารที่เป็นประเภทแบบขึ้นรา
ขึ้นราง่าย
ขึ้นราง่ายก็ไม่ควรมากิน คุณโอ๊ตพอจะมีตัวอย่างของอาหารขึ้นราง่ายไหมคะ
อ่าใช่ อะไรที่เราวางไว้แล้วขึ้นราฟองฟอดมั้งไหมคะ ขนมปังเนาะตั้งทิ้งไว้แป๊บเดียวเนาะราสีส้มๆเริ่มมานะคะ บางทีเราก็เป็นราเขียวๆเราไม่เห็นหรอกเราก็กินเข้าไปนะคะ มันก็อร่อยนะคะ เพราะว่าราทำให้อาหารอร่อย แต่แต่นะคะในภูมิต้านทานต่ำนะคะ หรือคนทั่วไปที่มีภูมิต้านทานต่ำตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะคะ หรืออาหารที่ล้างทำความสะอาดยากอย่างเช่นหอยบางชนิดเนาะล้างน้ำยังไงขี้ดินก็ยังอยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเชื้อโรคในดินมีอยู่เยอะด้วยเหมือนกันนะคะค่ะก็ในเรื่องของอาหารก็สรุปคร่าวๆก็จะประมาณตามสไลด์หรือว่าตามมอนิเตอร์ที่ทุกๆท่านได้เห็นสำหรับเด็กนะคะอันนี้เน้นสำหรับเด็กของงดเลยนะคะ หมดแล้วไหมคะอาจารย์คุณอาลี
น่าน่าจะ หมดแล้วนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ย
สรุปสรุป
โดยรวมแล้วเนี่ยเด็กๆที่ในกลุ่มของเม็ดเลือดขาวต่ำเราควรจะดูแลเรื่องของความสะอาดร่างกาย
อ่า ป้องกัน
สิ่งแวดล้อม และโดยเฉพาะตอนช่วงนี้นะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังกระจายอยู่ในอากาศเนี่ย เราก็ควรจะงดกิจกรรมพาเด็กๆงดกิจกรรมกลางแจ้งเนาะ ควรจะทำกิจกรรมภายในอาคารนะคะ ยกเว้นว่าเราจำเป็นจริงๆที่จะต้องออกไปสู่ข้างนอก เราอาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยทั้งคุณแม่คุณลูกแล้วก็คนในบ้านด้วยนะคะ
ก็อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ ซึ่งจริงๆก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยขึ้นอีกนะคะ ถ้ามีโอกาสหน้านะคะ เราคงจะได้มาพบกันอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องขอ จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็